เอาละครับตอนนี้ก็ มาสู่ในเรื่องของการ test รถในเรื่องตู้หนักตอนนี้ก็ ผมก็อยู่ตรง ด่วน ด่วนกาญจนานะครับตรงช่วงด่านเทพรักษ์อ่าตรงนู้น นะครับเปลี่ยนกับที่คนขับเพื่อที่จะลองขับ ที่เป็นรถตู้หนักอ่านะครับตู้ ตู้เย็น อันนี้จากน้ำหนักคร่าวๆที่ดูที่ดูในใบชิปปิ้ง อ่ารวมน้ำหนัก สินค้ายี่สิบแปดตัน รวมตู้รวมรถรวมอะไรแล้วจะอยู่ราวๆประมาณสี่สิบ ประมาณสี่สิบ สี่สิบสามตัน
อ่าครับผม
อ่าครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า วิ่ง สินค้าหนักอันนี้กับรถ V ห้าร้อย
ครับ
อ่าไอ R ห้าร้อย วีแปด
อ่า ครับ
การวิ่งเนี่ยไปไงเราจะไปที่อ่าคลังแมคโครมหาชัย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ไปงั้นเราไปขึ้นรถกันเลยพี่
โอเค ใช่โอเคครับไป
ไปครับ
คราวนี้เราก็มา ขึ้นมาอยู่กันบนรถแล้ว ก็จะเป็นการทดสอบในเรื่องของการขับรถอ่าห้าร้อยตู้หนัก ตอนนี้ผมก็ reset ตัว rate ไปแล้ว
ครับ
reset rate ไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาดูกัน ระยะทางที่วิ่งก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ ประมาณน่าจะประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบโล
ครับผม
แต่ เราไปในช่วงตรงเส้นพระรามสองอ่ารถติดแน่นอน ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
ครับ
rate ที่เราทำได้เท่าไหร่ ความเร็วที่เราวิ่งนะครับ วิ่งจะวิ่งไม่เกินหกสิบ อ่าเดี๋ยวเราจะใช้อิงจาก จี พี เอส ตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายเรื่องของการขับรถคันนี้ด้วย
ครับ
เนื่องจากมันจะไม่ มันจะไม่เหมือนเกียร์ ออโต้ทั่วไป
ครับ
อ่า เราก็จะโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะไปก่อน
อ่านะครับ Opticruise Opticruise การออกตัวยังไงครับ
รถออกตัวก็ไม่ก็อันดับแรกเราคือเราก็ปรับไปที่เกียร์ D แต่อย่าลืมนะครับว่าเราต้องเหยียบคลัตช์ก่อนด้วยนะ ไม่งั้นรถดับนะครับ
อ่า ครับ ครับ
อ่า เหยียบเกียร์ D
อ่า นะครับ อ่า เราเตรียมพร้อมแล้ว ปลดเบรก
เกียร์มาแล้วปลดเกียร์
อ่าออกปลดเบรกมือนะครับ ปึ๊บ
เกียร์นะครับคันนี้จะออกตัวที่เกียร์สองเราค่อยๆยก
เกียร์สอง
เราค่อยๆยกคลัตช์ อ่ารถคันนี้เกียร์นะครับ เกียร์ผมใช้ manual นะ
แล้วแล้วแต่ชอบเนาะ แล้วแต่ความชอบ
อ่าใช่แล้วแต่ชอบนะครับ ผมจะ เป็น step manual
โหนี่รถรถรถหนักยากลากอย่างรถเบาอ่ะ
อืม
กำลังเขาเยอะครับ
รอบผมจะเปลี่ยนผมเนี่ยผมเปลี่ยนที่ราวพันหนึ่งนะครับ ผมค่อยๆผมก็ค่อยๆไปผมเรื่อยๆ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ได้ขับตอนนี้กำลังว่ามาได้พักหนึ่งแล้วเนาะ
ก็วิวที่ได้กำลัง แรง
แรง
ตัวออกตัวออกตัวนี้แบบไป
พุ่ง
เรื่อยๆเลยไม่ต้องเราไม่ต้องเค้นอะไรมากมาย
<laughs> ครับผม ครับ
ก็คือตามตามกำลังแรงม้าของมัน
ครับ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนเกียร์ผมก็เปลี่ยนเกียร์ที่รอบพันเดียวเองนะ
โอ้
ก็ กำลังของมันมาถ้าเป็นตัว พี สามหก ก็จะอยู่ที่ประมาณ พันสามถึงพันสี่
อ๋อพันสามพันสี่
อ่าใช่แต่เมื่อกี้ผมจะเปลี่ยนรอบที่พันเดียวพันเดียวมาก็ยังนิ่มๆเลย
อ๋อ
นี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัด ขนาดเปลี่ยนรอบถ้าเป็นตัว พี สามหก เปลี่ยนรอบพันเดียวเหรอโอ้โห คือแรงหายแน่นอนแต่ ตัวห้าร้อยแรงไม่หาย
คือมาตลอด
ใช่
กำลังมาตลอด
เปลี่ยนที่ห้าร้อยได้เลยเปลี่ยนที่รอบพันหนึ่งได้เลย
โหผมนั่งขนาดนี้นี่ขนาดผมเนี่ยนั่งเนี่ยแล้วรู้สึกว่าหัวมันนิ่มมากนะครับเนี่ยคือกล้องไม่สั่นนะครับเนี่ยโอ้โหแบบ บรรยากาศโดยรวมนะครับนี่บรรยากาศโดยรวม
พอลงช้างสามเสียนไปเสร็จปุ๊บขึ้นด่านขึ้นแบบจะเห็นสะพานเลย
อ๋อนี่คือช้างสามเสียนเหรอครับ
ใช่ช้างสามเสียน
อันนี้ก็มาถึงช้างสามเสียนครับท่านผู้ชม อ่า
ช้างเอราวัณ
ช้างเอราวัณ
ตอนนี้ดู rate นะตอนนี้ rate สามจุดสองอ่า rate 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 เฉลี่ยที่วิ่งมา
ครับ
วิ่งตอนนี้วิ่งมาจะสิบกิโลแล้วได้สามจุดสองนะครับที่ความเร็วหกสิบประมาณอ่าไม่ถึงหกสิบนะครับประมาณห้าสิบหก
อ่า
ห้าสิบเจ็ด
ใช่
รถไฟฟ้าวิ่งผ่าน
อืม
ไฟฟ้านี่ดัง
เออถ่ายถ่ายอยู่
ขึ้นเนินเล็กๆในเกียร์แทบไม่ต้องสับเลย
ไม่เปลี่ยนเลยที่ผมยังไม่เปลี่ยนนะเกียร์สิบสองอยู่เลยเนี่ยรอบทั้งรอบรอบอยู่พันเดียว
รอบ
เนี่ยพันเดียวยังสบายเลยอ่าถ้าเป็นสามหกก็ลงมาเกียร์สิบเอ็ด
มันไม่มีผลเลยนะ
ลงมาเกียร์สิบเอ็ดหรือเกียร์สิบ
ความ ความแตกต่างมันจะอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่
คือ อาร์ ห้าร้อย ได้ได้รอบที่ดี อะไรที่ดีหมด
ได้ในเรื่องก็ต้องก็ต้องยอมรับนะว่าได้ในเรื่องกำลัง
ครับกำลังดีมาก ตอนนี้เรากำลังเนินเนาะ
อ่าลงเนินตรงตรงนี้เนินเล็กๆดูข้างหน้า
เนินเล็กเนาะเราก็สามารถใช้ช็อคเบรกได้ไหมพี่
ได้
อ๋อใช้ช็อคเบรกได้
ใช่ได้
คันนี้มันเป็นสวิตช์เนาะเป็นสวิตช์เปิด
สวิตช์สวิตช์ที่เท้า
ใช้ที่เท้านะครับแต่ถ้าเป็น
อ่า
next gen อยู่ที่เกียร์ เป็น next generation อยู่ที่เกียร์
ใช่ แต่นี้เนินเล็กๆเรา ก็เลยกด ตอนนี้จริงนี่เกียร์นี่เกียร์ผมยังไม่เปลี่ยนเลยนะเกียร์ยังไม่ได้สับลงเลยนี่คือข้อดี ของรถกำลังสูงๆ
ครับ นิ่มโอ้โหนิ่มมากเลยเนี่ยสุดยอดเลย
นี่ขนาดเบาะเบาะแบบลม
เบาะ มันได้เปิดนะเนี่ย
ลมมีปัญหาด้วยนะ
อืม
อ่าต้องพูดก็พูดกันตามตรงว่าอายุการใช้งานของรถมันก็นานแล้ว โหนดข้างหน้านะครับอ่าสะพานเดี๋ยวเรามาดูกำลังลุ้นน่าจะเห็นได้อย่างชัดเจน
ครับอ่าตอนนี้ก็ใกล้ถึงสะพานนี่นี่เรียกว่าสะพานอะไรครับ
สะพานกาญจนาครับ
กาญจนา
กาญจนาครับผม
สะพานกาญจนา
หลักเจ็ด
สา
ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่หกสิบ ทีนี้ผมก็อยู่เลนกลางก่อนนะครับเดี๋ยวจะแซงรถบรรทุกข้างหน้าแล้วค่อยเข้าซ้าย
เราก็แซงขวามาเนี่ยเนาะแซงขวาปุ๊บแล้วก็กดตบซ้าย
อ่าแซงเข้าก็ได้ครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มขึ้นสะพานกันแล้ว มาดูกันตอนนี้อยู่ที่เกียร์สิบสองแมนนวลเกียร์สิบสอง รอบที่ใช้อยู่ตอนนี้รอบอยู่ที่พันสอง ไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ยยังไม่ได้สับยังเกียร์สิบสองอยู่เลย
โหนี่นี่กี่สิบสองแล้วพี่
ใช่
นี่มันโอ้โหนี่ยังพุ่งขนาดนี้เลยเนี่ย
อ่าคือความเร็วก็ตกอ่ะตกตกแต่ตกเรื่อยๆมันแต่ตกยังไม่ต่ำกว่าพันเลย
โอ้
อ่าต่ำกว่าพันแล้วผมจะสับเกียร์สิบเอ็ด
เอานะ อือ
รถเห็นไหมรถข้างหน้าความเร็วอ่ากำลังเริ่มหมดแล้วนะครับ
เรากำลังจะแซงนะครับพี่น้องนะครับท่านผู้ชม
อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่เกียร์สิบเอ็ด
เกียร์สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้
เกียร์สิบเอ็ดรอบที่พันร้อย
รอบที่พันร้อยนะครับท่านผู้ชม
หนักสี่สิบสองตัน
น้ำหนัก
น้ำหนักสี่สิบสองตัน
อ่าสี่สองตันโอ้โหนี่ขึ้นแซงเลยนะครับท่านผู้ชมกำลัง อาร์ ห้าร้อยเหลือจริงๆครับ
ที่ความเร็วที่สี่สิบหก
ความเร็วที่สี่สิบหกนะครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่มันมันดันเรื่อยๆนะพี่เนาะ
อ่าดันเรื่อยๆแล้วนี่อยู่ที่เกียร์สิบเอ็ดด้วยนะ
ดัน โอ้ นี่แซงนะครับพี่น้องนี่แซงแล้วครับ
ก็แซงได้นะครับอ่ามันก็เป็นเรื่องปกติแล้วที่รถที่รถกำลังสูงกว่า
<laughs> อ่า โอ้ดูข้างท่อดังเลย <laughs> เราเรานิ่งเงียบเลย
เรานิ่งนะครับรอบที่พันร้อยที่เกียร์สิบเอ็ด
<laughs> อ๋อพันร้อยที่เกียร์สิบเอ็ดนะครับ
ตรงนี้เกียร์สิบเอ็ดนะครับ
โอ้
พันร้อยเองนะ
พันร้อยเองอะ
อ่า
รอบยังไม่สูงเลย
รอบไม่สูงเลยนะครับ อ๋อพ้นแล้วเราเข้าเข้าซ้ายนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อพ้นแล้วเข้าซ้ายนะครับ
สุดกลางสะพานพอดี
อ่าสุดกลางสะพานพอดี
สุดกลางสะพานพอดี
เท่ากับว่าผมเปลี่ยนเกียร์ขึ้นสะพานนี้ใช้แค่เกียร์เดียว
เกียร์เดียว
เกียร์เกียร์เดียวนะครับ <laughs>
ฝนเนี่ยเลยบอก
อ่านี่คือนี่ครับนี่คือข้อดีของรถที่กำลังแรงม้าสูง เนี่ยนี่แหละครับสิ่งที่ได้เปรียบคือเนี่ยเราจะประหยัดน้ำมันตรงนี้ อ่าเราจะประหยัดน้ำมันตรงนี้ที่สุดแล้วครับ
ครับผม นี่ครับบรรยากาศสะพานนะครับนี่ท่านผู้ชม
โอ้ต่อเรือ
อ๋ออู่ต่อเรืออยู่ข้างนะครับอ๋ออู่ต่อเรือนี่คน
อ่า
เที่ยวไปเลย
ตอนนี้เราก็จะเริ่มลงลงนะครับตรงนี้ลงเราก็จะมีการใช้
ช็อปเบรก
ช็อคเบรกช็อคเบรกจะเป็นช็อคเบรกเท้า
ช็อปเบรกเท้านะครับพี่เขาจะช็อปเบรกเท้าแล้วนะครับ
ตรงนี้ผมจะลดเกียร์ก่อนนะฮะเพื่อดึงรอบนะครับเพราะทางลงก็ถือว่าลงยาวเหมือนกัน
อันนี้ปล่อยไหลเลยไหมครับโทษที
ก็ไม่ไหลครับเรายังคาเกียร์แต่ก็พยายามจะใช้เบรกให้น้อยที่สุด
ไม่ไหล อ๋อนะครับเรือ อ๋อ
เราจะพยายามใช้ช็อคเบรกสลับกับเกียร์
เพื่อให้การสึกหรอนะครับ
อ่า
อ่าลดการสึกหรอ
ตอนนี้ผมก็ลงอยู่ที่เกียร์สิบเอ็ด
ลงเกียร์สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชม
ความเร็วอยู่ที่สี่สิบแปด
อ๋อเร็วที่สี่สิบแปด
แต่ฝั่งนู้นติดติดเยอะมาก
ครับติดเยอะติดเยอะมาก
ตอนนี้ผมใช้แต่ช็อปอย่างเดียวนะอ่าผมลงที่เกียร์สิบเอ็ด
อ๋อนี่ไม่ใช่ช็อปอย่างเดียวเลยครับเนี่ย
ใช่ช็อปอย่างเดียว
อ๋อค่อยๆไหลนะครับค่อยๆไหล
ใช้ช็อปอย่างเดียวเลย
อ่า แล้วก็พยายามอย่าลงเร็วใช่ไหมครับ
อีกเกียร์สิบเอ็ด ใช่ครับ
อันตราย โอ้นี่มันเนินยาวเลยนะพี่เนาะ
อ่ายาว ความเร็วไปที่หกสิบห้า เกินนิดหน่อย ว่าอ่าโอเคพื้นเริ่มเรียบแล้วครับผมก็สับไปเกียร์สิบสอง
อ๋อขับมาสิสับมาเกียร์สิบสองเลย
อันนี้ก็วิ่งปกติแล้วครับ
อ๋อ
จากที่เห็นขึ้นลงสะพาน แล้วก็ตามที่เห็นในคลิป
ครับ
ก็อยู่ที่ผู้ชมก็ ลองดูนะครับว่า เป็นยังไงกัน
ครับ มาแสดงความคิดเห็นกันได้ครับผม เนาะ อี พี นี้เอาไว้จบก่อนในครั้งนี้นะครับ